หายใจเข้า หายใจออก อย่าลืมตานะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อย่าลืมตานะครับ หายใจเข้า หายใจออก ฝึกสมาธินะ อย่าลืมตานะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า อย่าเพิ่งลืมตานะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก พูดตามพ่อนะ หลับตาไว้ก่อนนะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อย่าเพิ่งลืมตานะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก นั่งนิ่งๆ ไว้ อย่าเพิ่งลืมตานะ นั่งนิ่งๆ ไว้นะครับ ใกล้แล้วนะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะ หลับตาไว้ก่อนนะครับ วันนี้ทำสมาธิได้ดีนะ พี่เหนือสามารถนั่งนิ่งๆ หายใจเข้าใจออกได้นะครับ เกือบ 4 นาทีนะครับ วันนี้เก่งมากเลย ค่อยๆ ลืมตา เอ๊ะ เราจะเจออะไรครับ เจออะไรเอ่ย ลืมตาแล้วเห็นอะไร เห็นอะไร เห็นอะไร เห็นไหมครับ เห็นไหม วันนี้พี่เหนือทำได้นะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิ โอ้โห นั่งสมาธิกับพ่อได้เกือบ 4 นาทีนะ
แม่หลับ
แม่หลับเนาะ ไม่เป็นไรแม่ พรุ่งนี้แม่จะฉีดวัคซีนลูก แม่ต้องพักผ่อนนะครับ นะครับ ลาเพื่อนๆ ไปเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ครับ